ดีนะที่ตัดกิ่งออกไปบ้างนะคะ ไม่งั้นฝนตกแรงๆแบบนี้นะ น้องเอ่ออะไรอะถ้าภาษาอื่นอะไรไม่รู้แต่ภาษาตามพี่แจงจะเรียกว่ามันโงยอะเออมันโงยคือมันแบบว่ามันมันล้มลงอะนะคะ ดีที่ตัดกิ่งออกไปเนี่ยตัดกิ่งออกไปเยอะเลยเนี่ยไม่งั้นสูงอีกกิ่งไปเริ่มเลยเห็นไหมคะกิ่งหนาขนาดนี้ถ้าสูงออกไปนะโอ้โห เจอลมเจอฝนโคราชนะคะโงยแน่ๆนะคะ น้องชบาเมเปิลนะคะปลูกก็ง่ายง่ายนี่นี่เริ่มออกดอกแล้วนะเริ่มติดดอกแล้ว นะคะ ถ้าใครอยากที่จะ เอ่อได้เมล็ดพันธุ์ก็ปล่อยให้เขานะคะ ปล่อยให้เขามีดอก โอ้ยบ้านอยู่ริมถนนเนาะรถก็จะเยอะนะคะ ก็ปล่อยให้เขามีดอกนะคะ แล้วเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาก็จะงอกงามขึ้นมา แล้วเราก็จะได้ต้นพันธุ์ใหม่ที่แข็งแรง บอกเลยว่าแข็งแรงกว่าการเอากิ่งไปปักชำนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากให้เขามีดอกนะคะ อยากให้เขาต้นเขาจะแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้ยาวๆนะคะ ตัดดอกเขาออก ไม่ต้องให้เขามีดอก นะคะ ไม่ต้องเขามีดอกเพราะมีดอกเสร็จปุ๊บนะคะ บานปุ๊บนะ ต้นเขาจะเหี่ยวทันทีนะ พี่แจงลองมาหลายปีละปลูกมาหลายปีละนะคะจนรู้ละนะคะเนี่ยถ้ามีดอกแบบนี้นะคะ เขาเป็นไม้เขาเป็นพืชล้มลุกนะ อยู่ได้ไม่อยู่ได้กับเราไม่นานหรอกนะคะ เราต้องขยันตัดนะคะชำใหม่บ้างเอาปล่อยให้เขาเกิดดอกเอ่อให้มีเมล็ดปลูกใหม่บ้างนะคะ เด็กหญิงชบาเมเปิลนะคะ สวยงามปลูกก็ง่ายง่าย